ถุงทรายไอ้ที่ถุงทรายที่มันในเนี่ยรัดขาเห็นไหมครับมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักเหมือนกันนะบางท่าที่เราใช้อย่างเงี้ยยกขาขึ้นเนี่ยมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักมันก็ทำให้อะไรครับก็คือว่าหน้าท้องเราเนี่ยมันมันเกร็งมากขึ้นอ่า
อ่าปีหน้าจัดมา อ่า
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวจัดเลย
แบบเบาๆก่อนเบาๆ
นึกว่าจะเอาสักข้างละห้าโล
โอ้ยเบาๆลดพุงท่านั่งกัน
นะครับ อ่า ท่านั่งท่านั่งนะครับท่าที่หนึ่งนะครับโค้ชพี่กุ้งเอาแขนแตะ
อืมอืม ได้ได้ได้
นะครับโอเคแล้วก็บิดครับผมโอเคอ่าลองดูสิบสองครั้งหนึ่งสองสามสี่
โอเค ได้เลย กี่ที่
ห้า
สบายสบาย
หก เจ็ด แปด
โอ้ยรู้สึกที่เอวเลย
เก้าสิบอีกสองครั้งสิบเอ็ดและสิบสองโอเคท่าที่สองเรายังอยู่ที่เอวอยู่นะครับเอามือประกบไว้เหมือนกับเหมือนกับพนมมือนะครับหลวมๆ
เย้ บอกบอกมา จะ เบาๆเบาๆ
แล้วเดี๋ยวเราก็เอื้อมไปแตะนะครับตาตุ่มขวาตาตุ่มซ้าย
อ๋อ ท่านี้เคยทำเคยทำได้ได้ได้
โอเคช้าๆไปหนึ่งโอเค
เนี่ยรู้สึกนะรู้สึกว่าเอวมันโดน
อ่าเอวบริหารนะครับสอง สาม
ค่อยๆอ่าไป
สี่
ไปค่ะไปค่ะ
ห้าโอเค
โอ้ ยค่อยๆเอี้ยวลงไป
หก
ได้อยู่
เจ็ด
ได้อยู่
แปด
ได้อยู่
เก้าและ
โอ้ยอ้าว
สิบอีกสองครั้ง
อ้าว
สิบเอ็ด
ได้อยู่
สิบสองโอเค
อ่ะ ได้
ท่าที่สามเหยียดขาไปครับเหยียดขาไปตรงๆ
ยังแรงเยอะอยู่
เอามือจับไว้นะครับมือจับ
รอบรอบรอบแรกยังแรงเยอะ
โอเคเหยียดขาไปตรงๆเหยียดขาไม่ไม่วางกับพื้นอ่าสองข้างเลยสองข้างเลยยกทีละข้างโอเคไปหนึ่ง สอง
คุณคุณเหมือนเพิ่งเล่นไปไม่นานเลยสามท่านเนี่ย
สาม สี่
เอ็นตัวนิดนึงจะเกร็งพุงได้ค่ะ
ห้า โอเค หก เจ็ด แปด
เอ็นตัวหน่อยนึง
เก้า
โดน
สิบ
โดน
เอ็ด
และ
สิบสองโอเค
โอ้ ย
ท่าที่สามยังคงจับเก้าอี้อยู่ครับเอามือจับจับตรงนี้โอเคไว้นะครับเรายกเข่าคู่ขึ้นมานะครับแต่ที่อกไปลงหนึ่งโอเคสอง
อ๋อโอเค อึ๊บหน่อย
สาม
ต้องเก่งตัวไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวหงายหลังนะเออ
อ่าเก่งตัวไว้ โอเค สี่
ถ้าไม่มั่นใจหาที่พิงด้วยเออเอาเก้าอี้ไปติดผนัง
อ่า ห้า หก เจ็ด
อึ๊บ
แปด
อึ๊บ
เก้า
และ
สิบอีกสองครั้ง
อีกสองทีอึ๊บ
สิบเอ็ด
อันนี้โบนัส
สิบสองโอเค
เออ
เซตสอง
เผื่อบางคนรีบ
นะครับ มาท่าที่หนึ่งครับผม
ไปแต่หูเอี้ยวอึ๊บ
ไป ไปหนึ่ง
โหตอนเอี้ยวเนี่ยมันรู้สึกจริงๆ
สองโอเค สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดและสิบสองท่าที่สองเอี้ยวไปแตะ
กำล้มรวมล้มรวม
โอเคไปหนึ่ง
อึ๊บ ไม่ต้องรีบครับ
สองโอเค
เนี่ยโค้ชพี่ตุ้มเขาจะพูดแบบนี้
สาม
ช้า
ช้าๆไปยืดยืดเลยสี่
ๆเนิบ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 
เนิบเนิบห้า
โอ้มีเพลงไม่มันเลยนะ
หก เจ็ด
ไปน้ำเนิบ
แปด เก้า สิบ
โบนัสอีกสองที่
สิบเอ็ด
แจกแจก
สิบสองโอเคท่าที่สามเหยียดครับเหยียดขา
แจกไป เหยียดขา
โอเคยกขึ้นไป
ไป
หนึ่ง สองเอ็นตัวเป็นหนังน้อยนะครับโอเค
เล็กน้อยเล็กน้อยอ่าแล้วก็
อ่า
เก่งพุง
สาม สี่ ห้า หก
ใครนั่งอยู่
เจ็ด
ทำตามได้เลย
แปด
หรือใครยังไม่ทำก็เก็บไว้ตอนก่อนอาบน้ำนอนก็ได้นะ
เก้า ใช่สิบสองครั้งสิบเอ็ดและ
อึ๊บ
สิบสองโอเค
โอ้
ท่าที่สี่
ขาสี่มา
ครับผมโอเคเอาเข่าขึ้นมาชน
อ่ะเก่งพุงเอ็นเอ็นเล็กน้อยแล้วก็อึ๊บ
เก่งพุงไว้เอ็นเอ็นหลังเล็กน้อยโอเคไปหนึ่ง
แต่จริงๆแล้วมันต้องแท็กเข้าหากันนะท่าเนี้ย
อ่าใช่
อ่า อึ๊บ
สอง
ไม่ค่อยเอ็นจริงๆแล้วเออ
สาม สี่
แค่เก่งพุงแล้วยกขาขึ้นพร้อมกัน
ห้าเวลาเราเอาเข่าขึ้นมาชนกันนะครับกับตรงเนี้ยสูงสุดเนี่ยกับพุงเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันมีการบีบบีบรัดลงมามันมันทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำมันทำงาน
กับพงกับพง จริงๆมันขึ้นมาชนจะอกเลยนะ
นะครับ ใช่เท่าไหร่ละ
แปด
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
อีกทีหนึ่ง
สิบสองโอเค
อ๋อ
เซตสามครับผมครับโอเคท่าแรกจำได้ไหมลองคิดดูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก่
ค่ะ นี
อ่า
แล้วก็อึ๊บ
ไปหนึ่ง สอง
สบายสบาย
สาม สี่ ห้า
โอ้ยพอบิดรู้สึกนะเนี่ย
หก เจ็ด แปด เก้า
และ
สิบสิบสองครั้ง
โบนัสอีกสอง
เอ็ด สิบสองโอเคไปหนึ่ง
ไปเรื่อยๆ
สองทำไมวันนี้รีบจัง
ไม่เห็นมันพักนานเกิน
สาม แหม
ถุงทรายอะไรพูดไปเรื่อยๆพูดไป่ได้เลยพูดไป
สี โอเคถุงทรายไอ้ที่ถุงทรายที่มันในเนี่ยรัดขาเห็นไหมครับมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักเหมือนกันนะบางท่าที่เราใช้อย่างเงี้ยยกขาขึ้นเนี่ยมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักมันก็ทำให้อะไรครับก็คือว่าหน้าท้องเราเนี่ยมันมันเกร็งมากขึ้นอ่า
อ่าปีหน้าจัดมาท่าสาม
โอเคท่าสาม
นี่ใช่ไหมอ๋อเหยียดเหยียด
เหยียด อ่า ไป
อึ๊บ
หนึ่ง
เอ็นตัวเล็กน้อยท่านี้
สอง สาม สี่
ยังได้อยู่
ห้า หก
ใครยังไม่เล่นกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อย
เจ็ด แปด
อ่าใครยังไม่เล่นกดเอ่อส่งข้อความมาเชียร์หน่อย
เก้า สิบใช่สิบเอ็ด สิบสองท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายคือ
ดึงเข่าคู่
โอเคใช่เหรอนี่สุดท้ายแล้วเหรอ
ไป สุดท้ายแล้ว
อ๋อโอเคโอเคไปอึ๊บ
ไปหนึ่ง
แป๊บเดียวเองเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก
ยังได้อยู่
เจ็ด
อึ๊บ
แปด
จับเก้าอี้ให้มั่น
เก้า สิบ
โบนัสสองที่
สิบเอ็ด
แจกแจก
สิบสองโอเค
โอ้ ย
นะครับ
เนี่ยค่ะ
สามเซตสี่ท่าสามเซตง่ายๆ
อืม อ่า
นะแต่ว่าโดนๆนะครับ
อ่า